สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบห้านาทีนะคะ แล้วก็ใกล้ถึงเขายายเที่ยง เพราะเราจะไปเขายายเที่ยง เราก็ต้องไปตอนเที่ยงเที่ยง วันนี้จะพาเพื่อนๆขึ้นเขายายเที่ยงชมบรรยากาศชมทะเลหมอกนะ ถ้าเจอนะ ถือว่าโชคดีของเราเนาะ เพราะว่าเรามั่นใจว่า อ่า เราคือคนโชคดีนะคะ เที่ยวทั้งปี เลี้ยวซ้ายตรงไหนอ่ะ เนี่ยตรงใต้สะพานลอยแถวแถว เขาเรียกอะไรแถวเนี้ยไม่รู้ ทิพมณีรีสอร์ทนะ เออเลี้ยวตรงทิพมณีรีสอร์ทเนี่ย บริรักษ์รีสอร์ทนะคะ นี่ ชุมชนมิตรภาพคลองไผ่สามัคคีค่ะเพื่อนๆ จ้ะ อ่ะโอเค แล้วก็นี่ค่ะขับไปเข้าไปก็จะเป็นชุมชนหมู่บ้านแบบนี้นะเออ เนอะเห็นกังหันลมแล้ว เห็นไหมคะเพื่อนๆเห็นกังหันลมไหม เริ่มเห็นกังหันลมแล้ว อันนี้เขายายเที่ยงนะเขามีลานกางเต็นท์กันด้วยนะคะ โอ้โห ป้ายบอกทางอ่านไม่ทันแล้วครับ ดู อีแม่เจ้าเอ้ย
ร่มไม้ชายน้ำไปทางนี้
ใช่ไหมเออ เราไปดูร่มไม้ชายน้ำกันด้วยไหมคะออกเนาะ บรรยากาศดีมาก สดชื่นนะ ฝนตกเนาะ ฝนตกมันมาก็ จะเป็นวิเวกวังเวงโหวเหวแบบนี้นิดนึงนะคะ แล้วก็จะ โอเคนะคะ เดี๋ยวไปเจอกันบนเขาเนาะป้าเนาะ ถึงแล้วเขายายเที่ยงยินดีต้อนรับ นี่นะจ๊ะ ถึงแล้วเขายายเที่ยง มีรีสอร์ท มีที่พักเยอะอยู่นะ โรงไฟฟ้ากังหันลมลำตะคอง มีรีสอร์ทมีแต่สวยๆเลยอ่ะ ดูดิ เนาะบรรยากาศดีอ่ะ ทุกที่ที่มีป่ามีน้ำเนาะ มันก็จะบรรยากาศดีอุ้ยรีสอร์ทนี้สวยมากเลยดูดิ สวยอ่ะ ว้าว เนี่ยแถวนี้เป็นรีสอร์ทหมดเลยนะคะ บ้านภูไม้ สวยๆทั้งนั้นเลย เนี่ยเป็นรีสอร์ทหมดเลยนะคะข้างซ้ายด้านซ้ายนะ
ปลูกเพียงฟ้า
ถ้าเข้าป่าแล้วอากาศดีสดชื่น อุ้ยดอกขี้เล็กอย่างน่ากินว่ะกินได้ไหม เนี่ยขี้เล็กเหลืองๆเนี่ยกินได้ไหมเนี่ย เขาแกงกันไหม
ไม่
เอา
ไม่ใช่
เจอแล้วกังหันลมนะเขายายเที่ยงตอนนี้เที่ยงสิบนาที
เขาไม่ตรวจอะไรใช่ไหม
ไม่เขาไม่ตรวจนะวันนี้วันหยุดอ๋อไปเลยเขาบอกไปเลยไปเลยไปเลยเขาทำมือบอกว่าให้ไปเลย นี่ค่ะเจอแล้วเพื่อนๆถึงแล้ว ถึงแล้วถึงแล้วนู่นเห็นกังหันลมนิดนึงนิดนึง โอ้ยเขาดูดิดูดิ สวยมากๆเลย ฝนก็มืดๆนิดนึงโอ้อากาศดีอากาศดีค่ะฟินฟินอ่ะ ขึ้นเขาแบบ ไม่ชันมากนะทางสบายสบาย ว้าว โอ้ยกังหันไม่หมุนว่ะ เขาไปไหนกัน ทำไมเงียบจัง อ๋อเขาปั่นจักรยานน้องไม่ได้ใส่กางเกงมา เขามีจักรยานให้เช่าปั่นอ้อมอ่างด้วยอะป๊า นี่ค่ะ เนี่ยเขาปั่นจักรยานเขามีจักรยานให้เช่าปั่นแบบนี้ แล้วนุชลีไม่ได้ใส่กางเกงมาอันนี้เป็น อ่างเก็บน้ำใช่ไหมอ่างเก็บน้ำที่ไว้ปั่นน้ำใช่ไหม เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวพาลงเที่ยวนะคะ นี่ไหมคะเขาก็ เขาก็ปั่นจักรยานเที่ยวกันแบบนี้โอ้ยน่ารักอ่ะฟินฟินอ่ะ เออน่ารักน่ารัก เออถ้าเดินอ้อมนี้จะไหวไหม
ไม่ไหวหรอก
แล้วจะไปยังไงอ่ะ โอ้ยจักรยานถ้าเป็น แอล เอ เขาปั่นได้อ่ะ
อืมจักรยานแบบ นั่น
เออป้าป้าพาเขาปั่นหรือว่าป้าจะปั่นให้เขาซ้อนนะ ดูดิเขามาเที่ยวกันพาครอบครัวมาเที่ยวแบบ อากาศดีๆนะคะอันนี้เขามากันเป็นคณะเป็นหมู่ ถึงแล้วเขายายเที่ยงนะคะไปค่ะเดี๋ยวพาไปเที่ยว ดูบรรยากาศรอบๆกันเนาะ โอเคนะคะ อ่า ตอนนี้เราถึงเขายายเที่ยงแล้วนะคะ นี่นะเขาเขามีจักรยานให้เช่าด้วยนะ มีจักรยานให้เช่าคันเท่าไหร่ไม่รู้เดี๋ยวไปถามก่อน เช่าตรงไหนอะตรงนี้ ไปซื้อตั๋ว นี่นี่นี่ตรงนี้ นี่ไง ที่ตรงนี้ที่เช่าจักรยานนี่นะคะ ตรงนี้เช่าจักรยานแล้วก็ เฮ้ยมีนวดลอยฟ้าด้วยอ่ะ นวดยังไงอ่ะ เออ อันนี้ที่มี นี่มีกฎระเบียบด้วยนะคะ เดี๋ยวนะ ให้ดูกฎระเบียบนะ อันนี้กฎระเบียบสำหรับการใช้จักรยานนะคะ อ่ะ อ่านเอาเองนะคะ การเช่าจักรยานที่เขายายเที่ยงนะ อากาศดีมากๆนะคะ ได้กี่คัน ค่ะ อันนี้ อันนี้คืออะไร อันนี้คืออะไร ต้นไม้ โอ้ นี่กังหันลมใหญ่ๆนะคะ เขายายเที่ยงนะ เออ ป้าดยังสวยอะ อย่าให้กระโปรงเข้าล้อนะคะ เขาบอก นี่หุยสวยสวย บรรยากาศดีมากๆเลย
มีพระ
อ่ะ ดูฝั่งนี้ นี่ดูฝั่งนี้ดูดอกไม้ ว้าว โอ้ยสวยอ่ะ เอาฝั่งนี้ฝั่งนี้ อ่า เปิดไมค์แล้ว โอ้ย มาพักผ่อนกันนะคะเพื่อนๆ บรรยากาศแบบ อื้อหือ เราไปริมริมน้ำหน่อย น้ำเต็มเลย ดูดิ สวยมากเลยอะ นี่บรรยากาศโดยรอบนะ มีเมฆหมอก วันนี้อากาศดีเนาะ ดูน้องดิ ดูน้องเก่งดิ ดูน้องคนเก่ง ดูน้องคนเก่ง เอ้นี่ เป็นไง โอ้โห อย่างเก่งเลย มีพระด้วย โอ้ยสวยอะ อืม ตอนนี้มองเขื่อนลำตะคองมันขึ้นหน่อยแท้ จริงเหรอ อ๋อ เราอยู่มาเห็นเขื่อนลำตะคอง อ๋อ ที่ว่า เออ เขาบอกว่าสูบน้ำไฟฟ้า ทำมาทำไฟฟ้าคือบนนี้ใช่ไหม อ๋อ ขอจอดดูก่อน จอดดูก่อน โอ้ยสวยนู่นไปเราไปตรงจุดนู้น โอ้ นี่เขื่อนลำตะคองที่เราไปกันวันนั้นใช่ไหม ใช่ปะ โอ้ สวยสวยสวย อ๋อมีข้างข้างหน้าก็เป็นกังหันลมมีพระด้วย พระนาคปก อุ้ยเราไม่เคยรู้เลยว่าบนนี้มันสวยขนาดนี้ ถนนมิตรภาพใช่ปะ อ้าวแล้วถนนในคลองมันหายไปไหนอะ ถนนในเขื่อนอะเดี๋ยวนะคะเพื่อนๆนี่เนี่ยตรงเนี้ยใช่ไหม
คนกางเต็นท์เต็มเลย
อ่าตรงเนี้ยตรงเนี้ยมันจะเป็นน้ำเป็นมันไม่เห็นถนนแล้วแต่ไปนู่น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 น่ะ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 
รถมันเข้าทางไหนได้ไหม
ต้องไปเข้าทางนู้นเข้าทางวัดลงทางวัดได้อยู่โอ้เขายังมีงานอยู่นะตอนนี้เทศกาลกินปลาเขื่อนใช่ไหม อุ้ยอยากไปอ่ะ น่ะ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 ซูมกล้องไม่เป็น โอ้มีเต็นท์เต็มเลยเขาไม่ได้เลิกจัดนะเขาจัดไปเรื่อยๆเทศตอนนี้มีเทศกาลกินปลาเขื่อนนะคะที่เขื่อนลำตะคองนะคะ โอ้บรรยากาศแบบ อืมเมฆหมอกสวยๆเลยนะให้ดูโดยรอบนะ สวยมากๆเลย เนี่ยค่ะเขาก็มาตรงนี้เป็นจุดชมวิวนะเป็นจุดชมวิวแล้วก็ มีไหว้พระด้วยนะคะขอพร สวยมากๆเลย ชี คนออกกำลังกาย <laughs> เอาลงถังขยะ <laughs> ปั่นจักรยานลงถังขยะอ่ะมาดูฝั่งนี้กันนะคะ นี่อันนี้เป็นอ่างเก็บน้ำเนาะ อ่างเก็บน้ำที่เขาไว้ปั่นทำไฟฟ้านะน่าจะประมาณนี้นะสวยมากๆเลย อันนี้ น่าจะเป็นจุดที่สวยที่สุดนะคะเพราะว่า มี พระด้วย เดี๋ยวเราเข้าไปดูกัน อันนี้พระ อะไรเอ่ยพระพุทธสิริสัตต ราชหลวงพ่อ เจ็ดกษัตริย์อะไรเนี่ย นะคะก็อ่านไว้นะคะเนี่ยอยู่บนเขายายเที่ยงนะคะอยู่บนเขายายเที่ยงเนาะ มาค่ะมาไหว้พระกัน มีดอกไม้สวยๆด้วย ฟู โอ้โหสวยมากๆโอ้ สาธุ ขออนุญาตนะคะ ท่านอยู่ตรงนี้ นะคะอนุโมทนาสาธุ นะคะชมวิวกัน โอ้มุมนี้สวยจริงๆมุมนี้สวยจริงๆ มีดอกไม้ด้วยค่ะข้างล่าง โอ้ยสวยมากๆอยากให้ทุกคนได้มานะคะ สวยมากๆเลย เห็นเขื่อนลำตะคองเกือบทั้งหมดนะเห็นเขื่อนลำตะคองเกือบทั้งหมดอันนี้จะเป็นด้านท้ายเขื่อนนะคะหัวเขื่อนจะไปโค้งๆไปทางนู้น นะเออแล้วก็ทางกังหันลมนู้นอะ บรรยากาศดีดูท้องฟ้านะ ครึ้มเมฆครึ้มฝนแต่ว่าไม่มีฝนนะคะไม่มีฝนอากาศดีมากๆ ไปต่อค่ะ ไปต่อกับบรรยากาศสวยๆ อื้อหือ อยากให้เพื่อนๆได้มาจังเลย อยากให้ทุกคนได้เที่ยวนะคะอันนี้พาเที่ยวกันแบบธรรมชาติธรรมชาติเนาะอากาศดีๆนะคะกับเขายายเที่ยงอุ้ยชนรถเขาทริปนี้ อี พี นี้เราเที่ยวกันใกล้ๆบ้านนะคะไม่ไปไกลเพราะว่าพายุเยอะ เราก็มาถ่ายรูปธรรมชาติกัน ใกล้ถึงแล้วกังหันลมของเรา อ๋อ เดินได้ไกลมาก กังหันใหญ่แล้ว มองเห็นไหมเนี่ย เรามองเห็นกังหันลมไหม ไหนอะกังหันอยู่ไหนอะ ชื้อ
ภูเขาลูกนั้นหัวตัด
ขอถ่ายรูปสักใบสิป๊า ถ่ายตรงเนี้ย ถ่ายไปเนี่ย ไปต่อค่ะ ไปต่อไปต่อ ใหญ่จริงๆมาใกล้ๆเราใหญ่จริงๆนะกังหันเนี่ยเออ มันไม่เคยมาดูใกล้ๆหรอกก็คือชอบสวนไกลๆแต่พอพบที่ไหนนะป้าที่สวยๆอ่ะเพชรเอ้ย เพชรบูรณ์ใช่ไหม แล้วก็ลพบุรีไหม อ่าที่เพชรบูรณ์แล้วก็ที่ลพบุรีทางไปลพบุรีก็จะมีกังหันลมสวยๆอีกอันนึงมันเสียเหรอนั่นอ่ะ ทำไมมันไม่หันสองอัน โอ้โห เดี๋ยวดูบรรยากาศย้อนหลังมานิดนึง นี่นะคะ บรรยากาศข้างหลังเราเนาะ มีไหม เอ่อ เขื่อนลำตะคองนะ แต่ตอนนี้มีเทศกาลกินปลานะ เขาบอกว่ากินจนกว่าปลาจะหมด หมดที่จับมานะ ไม่ใช่หมดเขื่อน ไม่แผนที่ อันนี้อะไร อ่านเอาเอง เขาอะไรเนี่ย
แคว
อ่านยากเนาะ เนาะ เออ ภาษาไทยมันอ่านยากนะ สะกดยาก ขอเป็นภาษาอังกฤษล้วนๆนะจ๊ะ อ่ะ อ่านเอานะคะ ประมาณนี้เนาะ เพื่อนๆ เห็นนะ โอเค อันนี้อีก ศักยภาพของเขา อ่า ประมาณนี้นะคะ นี่ อ่า ดูกัน วันนี้มาถือว่าโชคดีเนาะป่าเนาะ อากาศดี แล้วก็ฝนไม่ตก แดดไม่ แดดไม่ร้อน แดดเบาๆ บางๆ แต่ก็มีดำแหละ เพราะว่ามันมี ยู วี เนี่ยค่ะ เขานี้สวยมาก มันจะคล้ายๆ คล้ายๆเขาสามวานเนาะป้าเนาะ เออ ตรงเนี้ยเนี่ยน่ะ สวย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  อ่ะ มัน เออ เหมือนเขาสามวานที่จังหวัดบึงกาฬใช่ไหม
ไป
ไปต่อค่ะ เพื่อนๆ ขึ้นแล้วเหรอ มีฝนปล่อยๆเล็กน้อย ให้ดูบรรยากาศถอยหลังด้วย เอาเข้ามาถ่ายพรีเวดดิ้ง สวยๆนี่แหละที่เขาไปดูทะเลหมอกกัน ผายายเที่ยง
ตำนานรัก
ผาชันหินทราย เฮ้ย อยากไปอ่ะ ตรงไหนอ่ะ ถามเขาไหม โอ้ อยากขับรถเร็วค่ะ ปึ๊บ เดี๋ยวไปผาหินอ่ะ ต้องขึ้นไปไกลไหม อันนี้เขาเขียนว่าอะไรอ่ะ อ่านไม่ออก มันมองไม่เห็น
อ่านพักน้ำตอนบน
อ่ะ ถ่ายให้ดู ดุนดุน โอเค เราได้หนึ่งรอบแล้ว แล้วเราก็หิวน้ำมากเลย เขามีนวดลอยฟ้าด้วย มันเป็นยังไงก็ไม่รู้ จุดชมวิวที่พักผ่อนข้างบนนี้ไปไหม แน่เนี่ยน่ะ บนนี้เปล่า
เขาห้ามจักรยานขึ้น
ต้องเดินใช่ไหม
ใช่
ไปไหม อันนี้จักรยาน คนเยอะเหมือนกันนะ อืม ดูดิ ฝนตก ฝนตกดีอากาศดี ฝนแบบนี้อากาศแบบฝนลินลินลมเย็นเย็น หนึ่งรอบสี่สิบบาท มีร้านค้าเต็มเลย โอ้ของกินเต็มเลย มีของกินเต็มนะคะ ไม่ต้องกลัวอดนะคะ บนเขายายเที่ยง ของกินหมวก กาแฟน้ำมะพร้าวอุ้ยมีกังหันเล็กๆด้วยอ่ะ สวยอยากได้ ดูดิ มีกังหัน อ๋อ นี่ไง มีกังหันเล็กๆด้วย มาเขายายเที่ยงต้องได้กังหันกลับบ้านนะเนี่ย เฮ้ยทำไมมันหันสวยอ่ะ อยากได้อ่ะ แต่คนจ่ายตังค์ไม่มา โอ้ร้านค้าเยอะอยู่นะ มีผลไม้ด้วย มันญี่ปุ่น มีมะม่วงเบาน้ำลายไหล ค้ามีกังหันด้วยเด็ สวยอ่ะ ทำไมมันหันดีจังอ่ะ
จะใช้โซลาร์เซลล์อ่ะ
ไม่รู้อ่ะ เนี่ย
ใช้ถ่าน
อยากได้สักอันจัง เอาไปหันบนโต๊ะทำงาน มีกาแฟ มีน้ำผลไม้ปั่น มีของกินเยอะแยะ ไม่ต้องกลัวอด โตเกียว มีส้มตำ มีส้มตำด้วยอ่ะ ส้มตำเจเปิ้ล มีก๋วยเตี๋ยว มีลูกชิ้นนะคะ โห น่ากิน น่ากินทั้งนั้นเลย ร้านยำ หมาล่า ไม่มีขนมอ่ะ น้ำเปล่าเย็นๆ ก็ประมาณนี้นะคะ ปะ
คนเยอะ
ก็ แต่กลิ่นพอสมควรเลย คนเยอะอยู่ หิวไหม เนี่ยค่ะ เขาก็พาครอบครัวมาพักผ่อนแบบนี้เนาะ กินกินไป น้ำลายไหล อากาศดีๆ พาครอบครัวมาพักผ่อนกันนะคะ ที่เขายายเที่ยงนะคะ คลิปนี้ อันนี้อะไรอ่ะ ข้าวโพดต้ม เอาไหม ไม่เอาเหรอ หมดแล้ว แม่ค้า แม่ค้าสวยมากเลยนะ <laughs> ร้านกัญญากาแฟค่ะ มันจะหันได้ยังไงอ่ะ ก็มา นุ่งนุ่งนิ่งนิ่งอุ้ยมีรถสวนมาด้วย เย้ยคิดว่ามีแต่เรา ในที่สุดเราก็มีเพื่อน